ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี การเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยง ปีนี้พระโค กินน้ำหญ้า พยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอควร พร้อมด้วยธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหาร อุดมสมบูรณ์ดี กินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมสะดวกยิ่งขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินรวมสามสาขา เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ รวมสิบหกสาขา ผู้แทนสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ รวมสิบสองกลุ่ม ผู้แทนสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ รวมเจ็ดสหกรณ์ รวมผู้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัลปีนี้จำนวน สามสิบแปด ราย ดังมีรายนามต่อไปนี้ ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน ปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยตรีสุรชัยบุญคง จังหวัดปราจีนบุรี ปราชญ์เกษตรดีเด่น นายสวง คุ้มวิเชียร จังหวัดนครปฐม ปราชญ์เกษตรผู้นำชุมชนและเครือข่าย นายวรรณาบุญกลม จังหวัดอำนาจเจริญ เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ อาชีพทำนา นางสาวกรียา สุชัยแสง จังหวัดกาฬสินธุ์ อาชีพทำสวน นายวสันต์ลื่นลม จังหวัดระยอง อาชีพทำไร่ นายเพไทย แตงโสภา จังหวัดสุพรรณบุรี อาชีพไร่นาสวนผสม นางลุงลาวัน เบ้าคำ จังหวัดสระแก้ว อาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม นางสาวนงนุช วงคง จังหวัดฉะเชิงเทรา อาชีพเลี้ยงสัตว์ นายอนุพงศ์ พิพัฒน์วัชราภรณ์ จังหวัดนครปฐม อาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด นายสมประสงค์ เนตรทิพย์ จังหวัดฉะเชิงเทรา อาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกร่อย นายณรงค์ แก้วมณี จังหวัดสตูล อาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม และพันไม้น้ำ นายศักดิ์ชัย ตันอริยะมีสิริกุล จังหวัดราชบุรี อาชีพปลูกสวนป่า นายสุนทรมีจำนง จังหวัดอุบลราชธานี สาขาบัญชีฟาร์ม นางณัฐการศรียาน จังหวัดสตูล สาขาการพัฒนาที่ดินเพื่อเกษตรกรรม นางราตรี บัวพนัส จังหวัดนครสวรรค์ สาขาการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืช นายจักรินทร์ โพพรม จังหวัดอุดรธานี สาขาเกษตรอินทรีย์ นางสาวณัฐลินี สกุลจงเกษมสุข จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร นายสุวิทย์ เกิดศรี จังหวัดสตูล สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร นายวัชรินทร์ มณีนิน จังหวัดศรีสะเกษ สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ กลุ่มเกษตรกรทำนาบัวงาม นายสำราญโพธิพันธ์ จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มเกษตรกรทำสวนตลิ่งชัน นายบัณฑิตเทพทอง จังหวัดนครศรีธรรมราช กลุ่มเกษตรกรทำไร่หนองกลาด นางสนิทสวยขุนทศ จังหวัดนครราชสีมา วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ นายณัฐวุฒิ ปทีปวนิช จังหวัดมหาสารคาม วิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารทะเล นางสาววลิศลา ภัทรพงษ์พันธ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาเวียง นางสาวทิติพร โคกศรี จังหวัดยโสธร กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านหัววัง เด็กหญิงสุภัทรา ล้ำเลิศ จังหวัดสุพรรณบุรี กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวศรีนคร นางทิติมนการ จันละมูล จังหวัดสุโขทัย กลุ่มบริหารการใช้น้ำ อ่างเก็บน้ำคลองหยา นายสมชาย ขุนแก้ว จังหวัดกระบี่ ศูนย์ข้าวชุมชนนาแปลงใหญ่ นายเกียรติ อาจภักดี จังหวัดสุรินทร์ ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านหันเทา นางหนูพิน คานทอง จังหวัดอุดรธานี วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรปลูกกล้วยหอม และไม้ผลปลอดภัย นายสมชัย หนูนวล จังหวัดพัทลุง สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ สหกรณ์การเกษตรปงจำกัด นายสมทบ คมบาง จังหวัดพะเยา สหกรณ์โคนมเทพสถิตจำกัด นายสมพร ผลดิลก จังหวัดชัยภูมิ สหกรณ์ประมงแม่กลองจำกัด นายสมพร สมุททะโสภากุล จังหวัดสมุทรสงคราม สหกรณ์ชาวสวนยางพาราภูผาหมอกจำกัด นายวิรัตชูเพชร จังหวัดศรีสะเกษ สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพังงาจำกัด ร้อยตำรวจโทวยรัตน์ยิ้มเอียด จังหวัดพังงา ร้านสหกรณ์โรงพยาบาลพัทลุงจำกัด นายอิน จันแดง จังหวัดพัทลุง สหกรณ์เครดิตยูเนียน เขื่อนเพชรโค้งข่อยจำกัด นางสาวนายนา เพ็งอุดม จังหวัดเพชรบุรี